ก็แค่นั้นผมก็ขอกล่าวสวัสดีกันด้วยนะวันนี้เกมโหลดนะที่ว่าSakuraStand นะผมซึ่งนะผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีหาพลังอิจิโกะนั่นเองนะผมซึ่ง วิธีการหานะผมดาบนี้นะผมก็จะเป็นดาบใหม่นะผม มันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะผมเป็นแต่ผมอธิบายอีกทีนะผมซึ่ง ก่อนอื่นนะผมก่อนจะมารีวิวเดี๋ยวเราจะสอนวิธีการหากันก่อนนะผมซึ่ง ขั้นแรกนะผมให้เราเอา stand rate นะผมซึ่งเป็นการที่เราไม่ได้ใช้ stand นั่นเองนะผม ไปต่อยกับพวก Hollow นะผมใน โลก Hollow นะผมซึ่งโลก Hollow หายังไงนะผม โลก Hollow นะผมก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะผมซึ่งตรงนี้นะผมเดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ดูนะผม ผมไม่แน่ใจนะผมว่าผมมีคลิป เอาหมัดไปต่อยไหมนะผมซึ่งเราต้องไปต่อยนะผมตัวเล็กๆนะผมซึ่งมันจะมีโอกาสได้นะผมต่อยไปเรื่อยๆนะผมแล้วก็ จนกว่าจะได้นะผมซึ่งพอมันได้นะผมมันก็จะ warp เรากลับมาที่ spawn นั่นเองนะผม ก็ตามที่คลิปที่ผมให้ดูเลยนะผมคลิปตอนนี้เลยนะผม ต่อไปนะผมขั้นที่2นะผมซึ่งขั้นที่2เนี่ยก็ทำเหมือนกันเลยนะผมก็คือการที่เรามีดาบขั้นแรกแล้วนะผมแล้วก็เอาดาบขั้นแรกนะผมไปต่อยนะผมตบตีนะผม Hollow ในโลกHollow ไม่ก็ในโลก ปกติของเรานะผมก็จะมี Hollow เกิดเหมือนกันนะผมอันนี้ผมไม่แนะนำ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมว่ามันต้องตีตัวไหนนะผมแต่ว่าผมไปตีตัวใหญ่ๆนะผมแล้วมันได้นะผมซึ่งลองไปฟาร์มกระดูกนะผมซึ่งโอกาส drop มันไม่ได้ แย่ขนาดนั้นนะผมซึ่งผมทำมาประมาณ5ชั่วโมงนะผม แล้วก็นะผมระวังจะเป็นตามภาพนี้ด้วยนะผมซึ่งในการทำ quest นะผมโอเคนะผมต่อไปนะผมเป็นขั้นที่3นั่นเองนะผมซึ่งขั้นที่3นะผมเราจำเป็นต้องรับ quest กับอุราระนะผมซึ่ง quest อุราระก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะผมซึ่งในคลิปผมก็น่าจะมีการมารับ quest ให้ดูนะผม ซึ่ง quest มันเนี่ยมันจะให้เรานะผมทำการ ฆ่านะผมอาจจะฆ่า1ตัวแล้วก็ฆ่า Hollow นะผม25ตัวนั่นเองนะผมซึ่ง ย้ำนะผมว่ามันสามารถใช้อะไรฆ่าก็ได้นะผมซึ่งผมใช้นะพวกโกโจนะผมหรือว่าจะเป็น สุคุนะอะไรประมาณนี้นะผมจะใช้ในการฆ่านะผมก็ spam ulti เรื่อยๆนะผม แล้วพอนะผมเราทำเสร็จแล้วนะผมมันจะมีนะผมแอนิเมชันขึ้นนะผมในการทำเสร็จนะผมก็ประมาณนั้นเลยนะผมซึ่งวิธีการมาส่ง quest เนี่ยเราต้องมี mastery 3 mastery นั่นเองนะผมซึ่งผมก็ไปเสียเวลากับ mastery ด้วยนะผม พอเราได้นะผมเราก็จะได้ดาบนี้มานะผมดาบที่ผมถืออยู่นี่นะผมแต่ว่า skill นะผมมันก็จะมีนิดนึงนะผมซึ่งมันจะไม่มี skill เพิ่มเข้ามานะผมเป็น skill ulti นะผมซึ่งเราต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า เคียวคูนั่นเองนะผม โอเคนะซึ่งในเกมนะมันจะชื่อว่าโฮเคียวคุ Fragment นั่นเองนะซึ่งเป็นการในการเพิ่ม skill ulti นะแล้วก็จะมี skill ในการใส่หน้ากากมานะแต่เราก็จะมารีวิวกันนะ ซึ่งวิธีการได้เนี่ยมันก็จะเป็นสีฟ้านะแล้วก็ต้องฆ่าจุคานะซึ่งมันก็จะโอกาส drop กี่เปอร์เซ็นต์ผมไม่แน่ใจนะซึ่งฆ่าจุคาแล้วมันจะมีโอกาส drop นะแล้วก็มันจะ drop ตามพื้นนะแล้วก็กด E ในการเก็บนั่นเองนะซึ่งผมก็ drop มา2อันเลยนะ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะสำหรับการหานะเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มรีวิวกันนะ โอเคนะซึ่งเดี๋ยวเราเริ่มด้วยการต่อยปกติกันก่อนนะ รู้สึกว่ากับพวกนี้น่าจะไม่ได้ โอเคนะการต่อยปกตินะเป็น ประมาณนี้เลยนะ เป็นการหมุนตัวเองนะเซนจุสึสลาสนะซึ่งอาจผิดประการได้ขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมไม่เคยดูเมเรื่องนี้นะดูนิดนึงนะซึ่ง รู้นะว่าอะไรคืออะไรนะประมาณนั้นเลยนะ ซึ่ง skill แรกนะจะเป็น skill Q แล้วกันนะซึ่ง skill Q น่ะเดี๋ยวเราก็จะปล่อยไปเลยนะ เป็นการฟันนะเจสกะสลานะประมาณนั้นเลยนะ ซึ่งตะกี้นะมันจะมีชื่อท่าบอกอยู่นั่นเองนะ ประมาณนี้เลยนะซึ่ง มีคนมาเจือกนะแต่เราก็จะ จัดการมันแป๊บนึงนะ โอเคนะซึ่ง skill ที่สองนะจะเป็น skill E นั่นเองนะซึ่ง skill E นะ เป็น skill กดนะเป็นการปาดรัวๆแบบนี้เลยนะไม่จำเป็นต้อง กดคลิกค้างนั่นเองนะ โอเคนะซึ่ง skill R นะผมก็จะเป็น skill เป็น skill วิ่งชนอย่างนี้เลยนะแล้วก็ จะเป็นการปาดนะแล้วก็ warp มาทีหลังนั่นเองนะซึ่งหน้าตาดีกันเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเราให้ดูอีกรอบนะ เป็นแอนิเมชันแบบนี้เลยนะแล้วก็พุ่งมาปาดต่อเป็น combo นั่นเองนะ ตุยซะ ต่อไปนะเดี๋ยวเราก็จะรีวิว skill F ก่อนแล้วกันนะเพราะว่า skill Y นะเป็น skill มาจากโฮเคียวคุนั่นเองนะ skill F นะเป็น ไม่ใช่นะต้องพูดว่า skill G นะ skill F มันเป็นการป้องกันนะ เป็นประมาณนี้นะเป็นเทสกาเทนโชนะมันจะมีเสียงด้วยนะซึ่งถือว่า damage ก็ รุนแรงหรือเปล่าเดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะ เราจะลองให้ดูอีกรอบแล้วกันนะ เป็นการฟาดดาบลงเป็นขึ้นสีดำแบบนี้เลยนะแล้วก็ ต่อไปนะเป็นการเปิดหน้ากากนะการเปิดหน้ากากนะจะกดตัว Y นั่นเองนะซึ่งมันจะเปลี่ยน skill เราหลายๆ skill นะเดี๋ยวเราลองกดดูนะ ประมาณนี้เลยนะเป็นการใส่หน้ากากแล้วก็จะมีเวลาตรงนี้ด้วยนะผมซึ่ง เราลอง skill Q กันนะผม เหมือนจะปกติเลยน่าจะเพิ่ม damage มานะแล้วก็ต่อไปนั่นเป็น skill E นั่นเองนะผม skill E ก็น่าจะเพิ่ม damage เหมือนกันนะแล้วก็ถ้าเกจหมดเนี่ยเราก็จะหมด หน้ากากเราก็จะหายไปแบบนี้เลยนะผม โอเคนะเดี๋ยวเราจะมาลอง skill R กันนะผมซึ่ง skill R เนี่ยเป็น skill วิ่งชนนะผม ประมาณนี้เลย เป็นการ ชนแล้วก็ warp ขึ้นไปนะแล้วก็มีแอนิเมชันแบบนี้นะผมปาดนั่นเองนะผมซึ่งถือว่า หน้าตาดีกันเลยทีเดียวนะผมแล้วสามารถ spam skill ได้ด้วยนะผมแต่ว่า ไม่โดนนะผม โอเคนะผม โอเคนะผมต่อไปเป็น skill T นั่นเองนะผมซึ่ง skill นี้ก็จะเป็น skill ปาด แล้วก็ปาดขึ้นบนอย่างนี้เลยนะผมซึ่ง ถือว่าแจ่มมากๆเลยนะเป็นการปาดแล้วก็พุ่งตามมาอีกทีนึงนะแล้วก็ skill F นะเป็น ไม่น่าเปลี่ยนนะน่าจะเพิ่มแค่ damage เฉยๆประมาณนั้นเลยนะผม และต่อไปนะเป็น skill ulti นะผมซึ่ง skill ulti เนี่ยจะเป็น skill G นั่นเองนะผมซึ่ง skill G อะไรล่ะอ๋อ skill ulti นะผมจะเป็น skill H นะผมซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาลองกดใช้กันดูนะผม
最後の月牙天衝ってのは。
แล้วก็สามารถเลือกทางลงได้นะผมประมาณนั้นเลยนะผมซึ่ง skill นี้นะตอนผมโตนะผมคือแรงมากๆเลยนะผมเป็น skill one shot ได้เลยนะแล้วก็ ตัวเราก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมซึ่งมันสามารถหมุนได้นะผมประมาณนั้นเลยนะผมแล้วก็ พอเราใช้ไปแล้วนะเราก็จะไม่มีดาบแบบนี้เลยนะผมถือว่า sad มากๆเลยนะผม ไม่แน่ใจนะผมเป็น bug ของเกมหรืออะไรนะแต่ว่าผมใช้หลายรอบมันก็ไม่มีดาบนะเลยต้องกด reset นั่นเองนะผม ซึ่งนะผมมันจะมีอีกร่างหนึ่งนะผม เป็นร่างอะไรสักอย่างนะผมจำชื่อไม่ได้นะผมซึ่งวิธีทำเนี่ยเราต้องใช้อะไรล่ะคือวิธีทำน่ะเราต้องใส่หน้ากากนะผมก่อนที่เราจะตายนะมีโอกาสแปลงร่างเป็นร่างนั้นนะผมโอกาสคือ2ใน5นั่นเองนะผม เดี๋ยวเราก็จะมาลองทำกันดูนะผมซึ่งเดี๋ยวเราตอนก่อนอื่นนะผมเราทำให้เลือดเรา low ก่อนดีกว่านะผม ให้มันต่อยไปเรื่อยๆนะผม โอเคครับเดี๋ยวเราสอง พูดไม่ชัดอีกแล้วโอเคครับเดี๋ยวเราลองใส่หน้ากากแล้วก็ไปให้มันต่อยตุยดูนะผม เออ แบบนี้นะผมก็คือไม่ได้นั่นเองนะผม โอเคนะนี่เป็นรอบสองนะผมเดี๋ยวเราลอง ตุยดูนะผมซึ่ง จะต่อยตายทันไหมเนี่ยเกตบทก่อนนะเว้ย โอเคนะผมรอบนี้ได้นั่นเองนะผมซึ่ง ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะเป็นแอนิเมชันมาแบบนี้เลยนะผม ประมาณนี้เลยนะผมแล้วก็เลือดจะเพิ่มขึ้นมา500เลยนะผมซึ่ง ถือว่า Amazing จับแมวมากนะผม มีเสียงเพลงด้วยไหมก็ แล้วก็การวาร์ปจะเป็นอย่างนี้เลยนะเป็นสีเอฟเฟกต์สีแดงๆนั่นเองนะผม โอเคนะเดี๋ยวเรามาลองดูนะว่า skill มันจะเป็นยังไงนะผมว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนไปไหมนะผม ซึ่ง skill ต่อไปนะเป็น skill Q นะผมซึ่ง skill Q เป็นการปาดเหมือนเดิมเลยนะผม เหมือนจะเพิ่ม damage หรือเปล่า น่าจะ 100%แล้วนะผมเป็นการเพิ่ม damage ด้วยนะผม ซึ่งต่อไปมันเป็น skill E นั่นเองนะผม ยังคงเป็นการปาดเหมือนเดิมนะผมแล้วก็ปาดเร็วด้วยนะผมซึ่งต่อไปนะเป็น skill R นั่นเองนะผม อ๋อ skill นี้เป็น skill กรีดร้องนะผม เหมือนร่างนี้ผมจะไม่มีเวลาหายด้วยนะผมเป็นอะไรที่แจ่มมากนะผมแล้วต่อไปนะเป็น skill T นั่นเองนะผม โดดขึ้นมานะผมแล้วก็พ่นลงไปนะผมซึ่งเลือกทางไม่ได้นะผมจะเป็นการหาพ่นทีเดียวเลยนะผมแล้วก็มีตัวนอนนะผม ต่อไปนะผมเดี๋ยวเราจะรีวิว skill G ก่อน skill Y แล้วกันนะผมอย่าเพิ่งเข้ามาได้ไหมนะ ตุยไปซ้ายบ้าน่ากลัว โอ้ย โอ้ย โอเคนะผมเป็น skill ต่อไปนะเป็น skill G แน่ๆนะผม แต่สกัดเดนโชอย่างนี้เลยนะผมซึ่ง skill H มีไหมเอ่ย skill H ไม่มีนะผมต่อไปนะเป็น skill Y หรือที่จำไม่ได้แล้วนะผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะผม ซึ่งต่อไปนะผมจะเป็น skill counter นะผมเป็น skill Y นั่นเองนะผมskill Y มาแบบนี้เลยนะผมแล้วก็จ้วง แล้วก็ พ่นลมปากใส่ ตุมตามแบบนี้เลยนะผม ก็ กดปุ๊บก็จะเป็นประมาณนี้เลย <laughs> อะไรครับเนี่ยแล้วก็มันจะ bug แบบนี้เลยนะผม ซึ่ง ยังอยู่ในร่างอยู่หรือเปล่าวะนะ โอเคนะก็เหมือนจะไม่ได้อยู่ในร่างแล้วนะแต่ว่ามันก็จะ bug อย่างนี้เลยนะผม ก็โอเคนะผมก็น่าจะเป็นประมาณนี้สำหรับการรีวิวนะก็น่าจะเป็นดาบสำหรับการ combo นั่นเองนะซึ่ง combo นะก็น่าจะ ไม่แน่ใจนะผม โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะผมก็สำหรับใครนะผมอยาก รู้จักผมมากกว่านี้นะผมก็สามารถเข้าดิสกันมาได้นะผมซึ่ง เดี๋ยวเราก็จะจบคลิปกันไว้เท่านี้เลยนะผมสำหรับคลิปนี้เกิดใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด sub กดแชร์เรื่องดิ่งด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะแล้วก็แจกโค้ดใต้คลิปด้วยนะผมแล้วก็อย่าลืมมาเล่นกันนะผมซึ่งดาบนี้จะเป็นดาบฟรีอยู่นะซึ่งถ้าใครไม่อยาก เสียเวลาเนี่ยก็สามารถเข้า banner แล้วก็ไปสุ่มกันได้ตรงนี้เลยนะผม